สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ทาเครุได้คิวดวลเดือดแบล็คแพนเตอร์ศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 81 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 แงะโปรแกรมล่วงหน้ารายการใหญ่ประจำไตรมาส 3 แบบสุดฮือฮาสำหรับศึก ONE ลุมพินี 81 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 ล่าสุดเปิดโผไฮไลท์คู่แรกออกมาแล้วโดยทาเครุเซกาวะนักชกคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์สตาร์วัย 32 ปีจากญี่ปุ่น จะบุกแดนสยามปะทะฝีมือกับแบล็คแพนเตอร์มวยครบเครื่องวัย 24 ปีจากสงขลา โดยทั้งคู่จะบู๊กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ทาเครุถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักชกคิกบ็อกซิ่งเก่งกาจที่สุดในโลกเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์เข้าร่วมชายคา ONE อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายน 2565 และได้โอกาสเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE 165 ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาในฐานะผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นักชกขวัญใจคนไทยวัย 28 ปีจากบุรีรัมย์ แม้ทาเครุจะทำให้แฟนเจ้าถิ่นต้องผิดหวังเมื่อตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในไฟต์นั้น แต่โดยสไตล์การบู๊ดุสุดมัน และแสดงความใจสู้แบบไม่มีถอยไล่ต้อนอำเอาซุปเปอร์เล็กจนเกือบเสียท่า จึงทำให้เจ้าตัวกลายเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีแฟนมวยทั่วโลกชื่นชอบ โดยล่าสุดบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงออกมาการันตีด้วยตัวเองแล้วว่าการกลับคืนสู่สังเวียนของทาเครุจะสนุกตื่นเต้นสมใจแฟนๆ 100% โดยทาเครุเองก็มุ่งมั่นกับการเก็บชัยกู้ศักดิ์ศรีนักสู้เลือดเดือดบูชิโดบนผืนแผ่นดินไทยชัยชนะครั้งนี้จึงมีความหมายต่อเขามาก ขณะที่แบล็คแพนเตอร์ได้เซ็นสัญญากับ ONE มาก่อนและเก็บชัยชนะในรายการ ONE ลุมพินีและ ONE Fight Night รวม 4 ไฟต์แพ้ 1 โดย 3 ไฟต์หลังยังไม่แพ้ใคร แถมเก็บชัยชนะไฟต์ล่าสุดในศึก ONE Fight Night 23 เมื่อ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างน่าประทับใจโดยการปิดเกมน็อกอารีซาเดเอฟคู่ชกวัย 24 ปีจากรัสเซียไปได้ครั้งนี้เป็นการกลับมาสานต่อชัยชนะบนสังเวียนระดับโลกของ Black Panther และเป็นการข้ามสายชิมลางกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกกับ ONE ซึ่งหากเขาสามารถเอาชนะนักสู้ซุปเปอร์สตาร์ตัวท็อปในกีฬานี้ได้ย่อมหมายความว่าเขาอาจจะสร้างชื่อก้องโลกเพียงชั่วข้ามคืน พร้อมเปิดเส้นทางใหม่ที่ต่อยอดสู่ความสำเร็จนอกเหนือจากสายมวยไทยในอนาคต